นี่ก็เป็นตัวกล่องนะครับผม สามบีบี นะครับ GIGA TV นะครับตัวนี้ อ่านะครับเขาก็ทำการ set up ติดตั้งให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ ช่างนะครับก็ได้ทำการติดตัวกล่องเน็ต สามบีบี GIGA TV ให้เรียบร้อยนะครับผม อ่าโอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับขั้นตอนการนะครับแล้วก็ติดตัวกล่องนะครับ ถ้าเกิดใครที่ว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับผมฝากนะครับ กดไลค์นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเช่นเดิมนะครับผมโชคดีนะครับผมจากช่องโชคดีสตูดิโอนะครับ อ่าวันนี้นะครับก็เป็น นิมิตหมายอันดีนะครับ เพราะว่าจะเป็นวันที่ช่างจะมาทำการติดตั้งเน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับของค่าย สามบีบี นะครับ ว้าว อ่าตอนนี้ก็ช่างก็กำลังลากสายมานะครับกำลังลากสายมาอยู่ตรง ปากซอยนะครับเดี๋ยวเราจะ ติดตามรับชมไปเรื่อยนะครับระหว่างที่ช่างมานะครับอ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวเรารอสักครู่ก่อนนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับช่างก็ดำเนินการนะครับลากสายมาตั้งแต่สี่แยกนะครับ อ่าตอนนี้ช่างก็ได้ทำการลากสายมาตั้งแต่สี่แยกนะครับ เดี๋ยวเราติดตามรับชมคลิปไปเรื่อยนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับก็ช่างก็กำลังนะครับ ดำเนินการนะครับลากสายนะครับติดตั้งเน็ตบ้านนะครับของค่าย สามบีบี นะครับก็ได้ลากมาตั้งแต่สี่แยกนะครับตรงปากซอยสี่แยกมาจากบ้านผมมาก็ห่างจาก ตัวที่เป็นตัวจุดลากสายมาก็ เรียกว่าห่างกันพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราติดตามรับชมคลิปไปเรื่อยนะครับครับผมตอนนี้นะครับช่างก็ได้ดำเนินการนะครับลากสายมาถึงหน้าบ้านผมเลยนะครับใกล้หน้าบ้านผมเลยครับต่อไปก็เราจะลากสายเข้าไปตรงที่จะจุดที่จะติดตั้งนะครับเป็นตัวในบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมต่อไปเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับครับผมตอนนี้นะครับช่างก็ได้เข้ามาถึงนะครับตรง ที่จะติดเลยนะครับเป็นหน้าห้องนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมนะครับการติดตั้งในห้องนะครับผมครับผมจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ ตัวสายเน็ตจะเข้ามานะครับอ่า ตรงสายเน็ตจะเข้ามาตรงจุดที่เป็นตัวปลั๊กไฟเข้านะครับแล้วก็จะลากลงมาวางไว้ตรงจุดนี้นะครับอ่าโอเค ตรงนี้นะครับทีวีไว้ตรงนี้นะครับ ครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนนะครับในการจูนไอตัวกล่องนะครับ สามบีบี GIGA TV นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมนะครับวิธีการ ติดตั้งนะครับตัวกล่อง สามบีบี นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมการนะครับเก็บสายนะครับของเขานะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกล่องนะครับ ตัวกล่อง สาม บี บี นะครับผมตัวกล่องเน็ตนะครับผมมาดูนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ จะทำการ test speed นะครับเข้าไปที่เว็บ Google นะครับ google dot com นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ test speed ดูนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดเริ่มทดสอบ test speed ดูนะครับ ว่าความเร็วเน็ตจะมาเท่าไหร่นะครับ กดเลยครับ ตัวนี้นะครับ ค่าอัปโหลดของมันนะครับ เขาบอกว่าตัวที่รองรับนะครับเป็นหนึ่ง หนึ่งพันทับสามร้อยนะครับ
Okay.
อ่าตัวนี้ค่าอัปโหลดดูนะครับไอ้ค่าดาวน์โหลดนะครับ เขาบอกว่าดาวน์โหลดหนึ่งพันทับสามร้อยนะครับ เมื่อกี้ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวเราดูอัปโหลดครับทีนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ สามร้อยนะครับสามร้อยเมกนะครับหนึ่งพันทับสามร้อยอันนี้เป็นการ test speed นะครับผม ครับผมคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปในการติดตั้งนะครับ ตัวกล่อง สาม บี บี GIGA TV พร้อมอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันทับสามร้อยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับผม ฝากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมที่สำคัญครับอย่าลืม กดปุ่ม Subscribe นะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ช่องโชคดีสตูดิโอก็ขอจบ คลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเราจะเจอกันในคลิปต่อไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ